สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับ onestep channelB นะฮะตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 4 แล้ว หลังจากตอนที่3เนี่ยครับเราไปตามล่าฆ่าหัว ไอ้แรดลุงนะครับปรากฏว่า แม่งไม่ตายฮะเราจะต้องกลับมาฆ่ามันอีกรอบหนึ่ง ไอ้หานี่แม่งหายากจริงๆไม่รู้แม่งไปมุดหัวอยู่ที่ไหนนะไอ้หนูโสโครก เฮ้อ ไม่ว่ามึงจะอยู่ที่ไหนก็ตามกูจะตามฆ่ามึง The Black Road ถนนสีดำ Southern Black Road เราอยู่ทางตอนใต้นะครับอุดร Crossing ทางเชื่อม เราจะต้องไปที่ West Garrison นะครับก็คือค่ายทหารทาง ทิศ ตะวันตกนั่นเองนะ ระหว่างทางเราก็ฆ่าไอ้พวกเฮียนี่หมด เยอะ ไม่ตายอะไรไอ้หมูโสโครก ตาย ทางอยู่ข้างหน้าต่อให้ไกลแค่ไหนกูจะไปฆ่ามึง ฝนตกแบบนี้บรรยากาศเป็นใจนะครับช่วงนี้ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วทุกท่านก็ ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงที่หน้าร้อนที่ผ่านมานะฮะประกอบกับเป็นหน้าฝนโรคตาแดงก็ระบาดนะครับ กรุนซาบรอนสเนเปอร์โอ้โห แม่งชุดโคตรสวยเลยเก่งไหมเนี่ย เอาวะ นั่งผิงไฟกันอยู่ท่ามกลางฝนเนี่ยนะ ได้เลย เอาไงดีเอาไงดีแม่งกระสุนหมด เอามาลามึงมา เฮ้ยตายซะ เป็นจุน ค่อยๆไปนะ ฝนตกแบบนี้เป็นใจซะเหลือเกินกับบรรยากาศที่ลอบเข้าไปสังหารพวกบอชิฟนะครับหรือว่าลองบอสนะฮะ มันไม่ใช่เป็นกัปตันนะมันเป็นแค่ รองนะไอตัวเนี้ยน่าจะเป็น ไอกุนซ่าตัวเนี้ย ปีนขึ้นไปก่อน โอ้โหมีทหารคุ้มกันอยู่ 2-3 ตัว ไม่ดีแน่ที่เราจะลงไปสังหารมันตอนนี้ เราต้องหาเฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไร เอาละมึง สร้างความรำคาญให้กับมันก่อน ดึงดูดความสนใจ รอพวกทหารออกไปให้มันเหลือตัวเดียว มันเหลือตัวเดียวเมื่อไหร่มึงเสร็จกู มึงตาย
Oh dear.
โอ้โหแม่ง
You fell! Hey! Here we are out in the wild.
เห รอ
I like that. Your screams will carry further on the wind.
มึง จะให้กู กรีดร้องแทนเสียงสายลมเชียวเหรอเหม็นขี้ฟัน มึงตายมาเถอะ นี่เหม็นขี้ฟันไอ้เหี้ย นี่ไงล่ะมึงชอบอยู่ในป่า กูจะให้มึงเป็นผีเฝ้าป่า ไอ้ ยังมีใครหน้าไหนอีกไหมที่กล้าร้องดี เป้าหมายที่จริงของเราตอนนี้นะครับก็คือไอ้แรดลุงนั่นเองนะ คราวที่แล้ว แม่งซ่อนตัวเก่งจริงๆไม่รู้แม่งอยู่ไหนเนี่ย เราต้องใช้ตาแห่งภูตมองหามัน ผมยังมองไม่เห็นแม่งเลยแม่งอยู่ไหนเนี่ย เขาบอกว่า ถ้ามีเครื่องหมายนี้ครับเหมือนจะเป็นเหมือนสามารถที่จะเค้นความลับเพื่อหาเบาะแสของกัปตันของพวกมันได้ จากในเงามืดนะครับ
Whatever killed him, I just hope it stays away.
ไอ้ที่ผมยิงเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นเหยื่อล่อ ให้ไอ้เจ้ากรากอเนี่ย มันออกมานั่นเอง ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นผึ้งออกไปไล่กัดมันซะอีกไม่ใช่หรอกเหรอเป็นแค่เหยื่อล่อไอ้การากอธรรมดาเท่านั้นเองเนี่ย แต่ก็ถือว่าเจ๋งดี หมาป่า ที่นั่นขี่หรือเปล่า ไอ้ซอกอะ อาซอกหรือเปล่าจำชื่อไม่ได้นะ ยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน
We'll have to find a fight somewhere else then.
แม่งอยู่ ไหนวะเนี่ย ต้องหาแม่งให้ได้ ไม่งั้นนอนตายตาไม่หลับเนี่ย เต็มแล้ว
We don't get the
เอ้ยนั่นไง
tower's gonna.
กูเจอมึงแล้วไอ้เหี้ย วันนี้แหละ มึงจะต้องพบจุดจบไอ้สารเลว หาตัวยากชิบหาย แล้วแม่งอยู่ในสตองโฮด้วยนะครับสตองโฮในที่นี้น่าจะหมายถึงป้อมปราการนะจุดยุทธศาสตร์ของพวกมัน น่าจะแบบแข็งแกร่งนะทหารที่มาไม่รู้จบประมาณนี้ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยผมเข้าไปใน stronghold ที่จะไปฆ่าตัวตัวหนึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วต้องหนีหัวซุกหัวซุนมาตั้งหลักนะฮะแต่วันนี้จะไม่เป็นอย่างนั้นนะ มึงตายโอ้เย็ดเค
You'll never win.
แม่ง คงกระพันต่อการซุ่มโจมตีคงกระพันต่อการยิงระยะไกลไอ้สัตว์แต่มึงคงไม่คงกระพันต่อดาบของกู มึงแน่ใช่ไหม เป้าหมายของกูคือมึงคนเดียวเอานะไอ้เหี้ยหนูสองโคก ตายดูดิว่ามึงจะคงกระพันไหมไอ้สัส อะไร
Is your
เอาเหรอเอาเหรอ เข้ามา ตาย มา ตายไหม ยังไม่เข็ดยังแห่กันเข้ามา โอ้โหแม่งนี่ไงล่ะกล้าบังอาจเอาสิ่งโคกมาแตะตัวกูพวกมึงต้องตายโย่ แห่กันเข้ามาคราวนี้กูไม่เหมือนก่อน บัน เนี่ย เข้ามาใครจะเป็นรายต่อไปสังหารคอให้ดี ระวังคอของพวกมึงไว้ เข้ามา เยอะๆดาบของกูยังไม่อิ่ม เข้ามา อย่าทีละตัวใจเย็นๆ เสือกใช่ไหมเสือกใช่ไหมฮะมึงได้ตายแน่ๆไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยว กูคิดว่ามึงจะไปจุดสัญญาณขอความช่วยเหลือซะอีกเสือกตายซะก่อน เจออะไรสักอย่างหนึ่งหน่อยแน่ไม่ไงเล่าเข้ากระบาล เราได้เจอเหมือนกับว่าเป็นแผนที่นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะดู ลายต่อไปของเราได้นี่ครับไอ้ที่นี่ชื่ออะไรเนี่ย นักุสะนักุ ชื่อแม่งโอ้โหอ่านโคตรยากเลยสมอลเอาเป็นว่าเล็กพริกขี้หนูก็แล้วกัน ไอ้นี่ทับรัก The Rock Jaw ไอ้ตัวที่แล้วที่เราเจอไปใน part ที่แล้วนะครับ ทีนี้จะฆ่าแม่งให้หมดทั้งสองตัวในสำหรับวันนี้เนี่ย โคตรแค้นเลยเมื่อวาน แม่งนึกว่าไอ้แรดลุงแม่งจะตายห่าไปแล้วซะอีกนะปรากฏว่าเราฆ่าผิดตัว นะฮะ มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้นั่นเองนะคงไม่ไกลสักเท่าไหร่ แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมองมาที่ผมอยู่นะ แต่ผมมองไม่เห็นตัวมันว่ามันอยู่ตรงไหน ใครแม่งบังอาจนะ เป้าหมายของเราคือไอ้ทรัก แปลว่าไงดีอะ กามเหล็กไง ทักรักล็อกจอ อะไร เฮ้ยหนีเหรอไอ้สัตว์นี้โอ้ธนูหมดจับไม่ทันเฮ้ยแม่งตามมึงไปก็เสียเวลา ไปตามเป้าหมายหลักของเราดีกว่าไอ้ตัวพวกนี้มันแม่งลูกกระจอก มีสมุนไพรอยู่ข้างหน้าเรานะครับหรือบางทีเราต้องการ ก็เก็บมันขึ้นมา อ้าว สำเร็จ challenge หนึ่งไปซะงั้น โอเคพวก challenge นี้เดี๋ยวมาทำให้ดูภายหลังก็แล้วกันนะครับได้ reward มา100แต้มนั่นเองโอ้โห ไอ้ reward นี้ไว้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยครับ เราก็มาดูกันอันนี้มี rune น่าจะเอาไว้ปลดล็อกสล็อตนะครับเอาไว้ใส่ rune ให้กับดาบนั่นเองหรือใส่ rune ให้กับกริชใส่ rune ให้กับธนูนะฮะเราคือเก็บแต้มจากตรงนี้มันจะมีแต้มทั้งหมด3ตัวแต้ม EXP แต้ม PP point แล้วก็แต้ม M ตัวนี้นะครับ แต้ม PP point ก็ได้จากการฆ่าไอ้พวก ตัวสีแดงกับตันอะไรพวกนี้แหละมั้งผมว่าน่าจะใช่นะครับ ทีนี้มันมีรูนอะไรให้เราบ้างเนี่ย มีโอกาส 34% 30% ที่จะ คืนค่าโฟกัสมาเมื่อโจมตีแบบ headshot เนี่ย 34% บวก 4 ให้กับ อะไรอะที่ดูดพลังอะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าอะไรมันเป็นยังไง เมื่อกี้นี้เราก็ปลดล็อก rune ไป2 rune นะครับโหใช้ค่าเยอะจริงๆนะค่า M เนี่ย โอ้โห เล่นมา4คลิปนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่4เพิ่งได้มา190เองเหรอ โอเคขึ้นไปปลดล็อกหอคอยแห่งเจตพูดก่อนก็แล้วกัน กันเอาไว้นะครับเผื่อพลาดพลั้งยังไงเรายังกลับมาเริ่มต้นใกล้ๆได้เราไม่ต้องไปไกล รีโฟน โอ เค
My elvish house unknown to me.
อันนี้เป็นสถานที่ที่ข้าไม่เคยรู้จักมาก่อนนี่อาจจะเป็นมรดกตกทอดของข้าก็ได้นะเจตพูด
Is this my inheritance?
<laughs> โอเคก็แปลไปตามความเข้าใจเนี่ยอ่านอะไรเจอศัพท์ไหนรู้ก็แปลไปแล้วกัน อะไรไม่รู้ก็ แปลไปอันนี้ที่รู้ที่ผมใส่อยู่ก็คือมันจะเพิ่มการโจมตีแรงอีก 21% นะครับ ของ ยังไงอะ ของ ดาบนะครับเมื่อโจมตีจากด้านหลัง ส่วนอันนี้ที่ผมใช้อยู่เลือกใช้นี้ดีสุดแล้วก็คือมีโอกาส 10% ที่จะคืนค่าเลือดมาถ้าเราโจมตี ที่หัวนั่นเองนะฮะผมกลับมาเปลี่ยนใช้อย่างเดิมดีกว่า เพราะไอ้ค่า เรียนออแบนผม ใช้ บีบคอดูดพลังเอาก็ได้ นะหรือก็เก็บจากลูกธนูเอาประมาณนี้ โอเคเราใกล้ถึงมันแล้วนะฮะไอ้ทากรักล็อกจอนะฮะ เฮ้ยอะไรมึงตกใจอะไร นี่นะฮะ ฉากครั้งที่แล้วที่เราเคยมา แต่ตอนนี้ธนูเราไม่มีโอ้มีให้เก็บพอดีข้างหลังนะ เก็บมาก่อน ยิงไปที่เหยื่อล่อนะเหยื่อตัวนี้จะเป็นเหยื่อล่อให้กาลากอออกมานั่นเอง ดูสิกาลากอมันจะออกมาจากกรงเองได้ไหม ยิงอีกอันนึง ก็ไม่เห็นมันออกมาใส่เราต้องยิงลูกกรงมัน แต่ช่างเถอะ ความหมายจริงๆของเราไม่ได้อยู่ตรงนี้แค่สร้างความเบียดเบียนให้กับมันแค่นั้นเอง ไปต่อ ไปเราต้องไปเงียบๆแม่งอยู่กันเต็มเลยโหนี่มันเป็น ฐานบัญชาการของมันเนี่ย เรียกมันมาฆ่าทีละตัวดีกว่า ผมเห็นตัวหนึ่งที่มันจะสามารถบอกให้เบาะแสเราได้นะ ก็คือมีตัวเขียวๆอยู่ข้างบนนะ สัญลักษณ์แบบนี้อยู่ข้างบนหัวนะ ของ ข้าอยู่นี่ เสร็จไปหนึ่ง เจ้าเรียกหาข้าเหรอ ข้าอยู่นี่ มาหาข้าเซ่ มา จงบอกทุกอย่างที่ข้าต้องการรู้ในตาของเจ้าจะต้องบอกความจริง โอเค ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ริเกอร์ พอดริเกอร์นอรัก อะไร อ่ะมันจะไม่ทันได้เจ็บตัวนะมาอีกแล้ว เข้ามาเฮ้ยเอาพลังของเจ้ามาเป็นพลังวิญญาณ เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยดูเหมือนจะมีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นอู้เป็นระดับ
Zugor.
Warchief ซะด้วยซูกอรันนี่บราวน์จอมกระซวกไส้ใช่เหรอ ซูกอรันนี่บราวน์ วันนี้ได้ค่าระดับ Warchief หลายตัวเลยนะเนี่ยโอ้ แม่งอยู่ท่ามกลางกองไฟซะด้วย แต่มึงจอมกระซวกไส้ ไม่เอาดีกว่ากระซวกไส้แม่งดีกว่า เฮ้ยโอ้เหี้ยรู้อีก แต่โดนเข่าไประเบิด กูมีแผนสองไหนมึงจอมกระซวกไส้เหรอไอ้สัตว์ดาบนี้ การลงทันมึงตาย เหี้ย คอกระเด็น ไอ้กระจอกเอ้ย คิดว่ามึงจะเจ๋ง อันนี้เป็น ทุกครั้งที่เราฆ่าสังหารแม่ทัพกัปตันหรือวอชิปได้จะทำให้เลือดเรา กับโฟกัสเต็มนะครับ โอเค เหลือตัวไหน เป้าหมายหลักของเราเนี่ยไอ้นี่ไงไอ้เล็กพริกขี้หนูเนี่ย มึงเตรียมตัวเจ็บได้เลย อยู่ไม่ไกล มีอยู่3ตัวเป็นเหยื่อ ดูทรังเวสเต็ดนะ เอาพลังวิญญาณมึงมา ตายด้วยดอกเจตพูด ตายซะไอ้สัตว์ฮะ โอ้ไอ้ที่นี่เป็นระดับวอชิป มึงเป็นใครเอ่ยนามมึงมา
Yes!
ได้เลย
I see your lovely face twist with such exquisite pain.
โอ้โห แมงบอก กูมันจะ ทำให้หน้าของเรา อันหน้าเน่าๆของเราให้บิดเบี้ยวนะอย่างนั้นเหรอมึงมีความสุขที่จะเห็นหน้ากู
I recognize that move.
บิดเบี้ยวอย่างนั้นเหรอไอสัตว์เหม็นขี้ฟันมึงเตรียมตัวตาย ยังไง ยังไง เย้ยเสือกฆ่ามึงก่อนไอสัตว์ คอกระเด็น
You maggot!
อ้าวไอ้เหี้ยนี่อยู่ดีก็มาให้กู
At last you poke your head out of your crypt,
ฆ่า แหม แม่งบอก
but I'll put you back in for good.
ที่สุดท้ายที่หัวของเจ้าจะหล่นไปที่พื้นแต่ไม่ต้องกลัวข้าจะเก็บมันเป็นอย่างดีอย่างนั้นเหรอไอ้เหี้ยเหม็นขี้ฟัน ตายเลยไอ้สัตว์ดอกเดียว มีมาอีกไหม ไอ้พวกที่หนีไป จงเอาคำกูไปบอกเจ้าแห่งความมืดมันผู้ใดที่รับใช้ เงามืดกูจะตามไปฆ่าพวกมึง